สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเปิดแล้วครับคลินิกสำหรับคนรักษาสุขภาพมือถือนะครับในรายการคลินิกโฟนครับกับผมกบวสันต์บุญหนุนครับคุณผู้ชมครับเคยไหมครับว่าเวลาเราคุยโทรศัพท์มือถือกันอยู่ดีๆนะครับกำลังคุยกับเพื่อนเพลินๆเลยอยู่ดีๆรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเสียงฝั่งนู้นมันดูเงียบผิดปกติหันมาดูโทรศัพท์มือถือของเราอ้าวกลายเป็นโทรศัพท์มือถือของเราดับไปซะแล้วหรือแม้กระทั่งเวลาเราที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับชาร์จไปแล้วกลางค่ำกลางคืนชาร์จไว้ทั้งคืนเลยตอนเช้าตื่นมาคุยแป๊บเดียวแบตก็หมดลงหรือว่าเราต้องพกที่ชาร์จติดตัวไว้ตลอดเวลาบางครั้งไปไหนก็ต้องชาร์จเผลอแป๊บเดียวก็ชาร์จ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 และก็ชาร์จทำไมแบตโทรศัพท์เราถึงหมดเร็วขนาดนี้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับมีทางแก้ไขแน่นอนครับวันนี้ครับอาจารย์สิงห์ชัยอ่อนพิทักษ์อยู่กับเราครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มันเป็นปัญหาที่หลายคนประสบพบเจอนะครับเราไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรจะไปดูที่แบตหรือว่าดูที่ที่ชาร์จ
ครับ
หรือว่าดูที่ตัวเครื่องจริงๆแล้วอาการแบบนี้มันเกิดจากอะไรครับ
คือโดยส่วนใหญ่นะครับปัญหาหลักก็คือเกิดจากแบตเตอรี่
ครับ
นะครับแบตแบตเตอรี่อาจจะเสื่อม
อืม
นะครับโดยเฉพาะยิ่งทุกวันนี้นะครับผู้ใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะซื้อแบตจีนมาใช้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแบตจีนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะพบว่าซื้อมาแล้วแบตเสื่อมเป็นไม่ได้ครับ
ก็คือแบตเทียม
ครับแบตเทียมครับ
อืม
เป็นไม่ได้เลยที่ซื้อมาใหม่ๆก็เสื่อม
คือเสื่อมตั้งแต่เรายังไม่ใช้งานว่าอย่างนั้น
ถูกต้องครับ
เรามีวิธีการตรวจเช็คก่อนไหมฮะเพราะว่าเราไปซื้อแล้วปุ๊บเนี่ยอยู่ที่ร้านเนี่ยเราก็ไม่รู้เราคิดว่าเป็นของใหม่มันน่าจะดีนะ
ครับ ครับผมแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยของอถึงจะเป็นแบตเทียมเนี่ยเขาก็ให้เคลมได้แต่เราอาจจะเสียอารมณ์นิดนึงตรงที่ว่าพอใช้ได้วันสองวันก็ต้องกลับไปเคลม
ครับ ครับ อืม คือเสียเวลา
ครับเสียเวลาครับ
อื
อันนี้ก็ต้องยอมรับสภาพนิดนึงถ้าเกิดใช้แบตเทียมประเภทนี้นะครับ
ม ครับ ครับ
ยกเว้นเราจะไปซื้อแบตที่เป็นมอก
อืม
นะครับทุกวันนี้แบตมอกก็ราคาจะถูกกว่าแบตศูนย์อยู่เกือบครึ่งต่อครึ่ง
ครับเหมือนประมาณว่าเราจะแบ่งเป็นสาม สามเกรดก็ได้คือแบตแท้จากโรงงานสมมติว่าเราซื้อโนเกียซื้อซัมซุงมาแล้วก็ไปซื้อแบตโนเกียซัมซุงมาใส่แท้ๆเลยหรือแม้กระทั่งอีกเป็นกลางๆแต่ว่าใช้ได้คุณภาพเหมือนกันแบตไทยๆของเรานี่แหละแต่ว่ามีมอก
ได้ครับ ครับ ครับ ก็ได้ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะหรือไม่ก็ถูกสุดเลยก็จะเป็นแบตจีนอย่างที่อาจารย์บอก
ครับผม
นะครับอืม
เพราะนั้นก็อยู่ที่การเลือกของเรา เพราะนั้นนะฮะก็ต้อง
ครับ
เลือกให้ให้เหมาะสมกับเรา
ครับ
นะครับโดยทั่วไปผมถ้าเป็นผมผมจะแนะนำให้ซื้อเป็นแบตมอก อย่างน้อยหนึ่งคือมั่นใจเรื่องแบตระเบิด
อืม ครับ
ช่วงข่าวที่มีข่าวดังๆก็คือเรื่องการระเบิดของแบตเนี่ยก็เป็นเพราะตัวแบตเองไม่ดี
อืม ครับผม
นะครับการเกิดการระเบิดได้เพราะนั้นมันก็เป็นอันตรายต่อเรา นะครับจะเสียเงินเพิ่มอีกนิดหน่อยผมว่าจะได้มั่นใจมากกว่า
อืม ครับ อะไรอย่างนี้เราจะมีวิธีการเช็คได้ไหมฮะว่าจะแบตของเราซื้อมาใหม่ๆจะเป็นยังไง
ครับผม คือในเบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราดูแบตนะครับถ้าคิดเราคิดว่าแบตเราดี
ครับ
นะครับเคยสอนเรื่องการกระตุ้นแบตไปแล้วเป็นการเช็คนะครับหนึ่งก็คือการเช็คว่าแบตมีการกินกระแสหรือไม่กิน
ครับ ครับ
นะครับเก็บได้ไม่ได้เท่านั้นเองแต่มันไม่ไม่สามารถบอกได้ว่าเก็บได้มากน้อยหรือเก็บได้นานไหมเพราะนั้นบางครั้งเนี่ยนะครับต้องดูที่ตัวตัวแบตแล้วดูอายุการใช้งานของแบต
อืม อืม ครับ
นะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบตแบตเทียมหรือแบตจีนที่เรารู้กันเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณสามเดือนหกเดือน
ครับ อืม
ไม่เกินปีส่วนใหญ่ก็จะเสื่อม
เขาบอกรับประกันหกเดือนเองนะฮะพวกนี้
ครับแต่หกเดือนก็อาจจะประมาณนั้นแหละครับใช้ได้แค่นั้นแหละครับ
<laughs> คือหมดรับประกันเมื่อไหร่คือคุณทิ้งเลยเตรียมตัวทิ้งได้เลย
ก็เต็มตัวครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าบางคนเขาก็รับสภาพได้เพราะว่าเขาซื้อแบตแบตเทียมมาเนี่ย
อ๋อ ฮะฮะ
หนึ่งก้อนหกเดือน
ครับ
หนึ่งปีสองก้อน ใช่ไหมครับ
ครับ ถือว่าโอเค
อ่าสองก้อนเนี่ยราคายังถูกกว่าซื้อแบตแท้อีก
อืมแต่แบตแท้ใช้งานได้
ก็ถ้าแบตแท้ยังยังใช้งานปกติทั่วไปก็สองปี
อ
ถ้าใช้งานืเป็น
ม ครับ
ถนอมหน่อยนะครับไม่ใช้งานสูงสมบัติก็สามปี
ครับ
บางก้อนถึงสี่ปีนะครับ
อืม คุ้มกว่านะผมดูแล้ว
ก็แล้วแต่ไงครับก็
อ๋อแล้วแต่คนจะเลือกกันแล้วกัน
ก็แล้วแต่เขา
บางคนก็บอกว่าซื้อปีหนึ่งสองก้อนก็คุ้มของเขา
ครับ
ก็แล้วแต่ดุลและพินิจกับที่จะเลือกกันแล้วกัน
อันนี้ก็อยู่ ครับผม
นะครับ เอาละ
ครับอันต่อมาก็คือดูที่ตัวเครื่องนะครับที่ตัวเครื่องของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
การที่แบตเราหมดเร็วเนี่ยอาจจะเกิดจากการเครื่องเรามีปัญหา
ครับ ครับ
หนึ่งก็คือเรื่องของวงจรชาร์จ
อืม
นะครับทีนี้เกิดว่าเราตัดเรื่องนี้ออกไปก่อน
ครับ
นะครับมาดูที่เฉพาะตัวเครื่องก่อน
ครับ
ตัวเครื่องอาจจะเกิดการช็อต
อืม
นะครับทำให้ อาจจะช็อตหรือลัดมีการลัดวงจรอยู่ภายใน
ครับ
ทำให้เวลาที่ช่วงที่เครื่อง standby ปกติเครื่องจะกินกระแสปริมาณน้อยมาก
ครับ
เพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่
ครับ
ถ้าเครื่องมีการช็อตเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดการลัดวงจรเพราะฉะนั้นกระแสก็โดนกินปริมาณมากๆอยู่ตลอดเวลาแบตเลยหมดเร็ว
อืม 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 ครับ
เพราะฉะนั้นบางโทรโทรปุ๊บบางทีเนี่ยช้ามายังไม่ทันโทรเลยโทรแค่ทีเดียวแบตหมด ก็เป็นไปได้
อืม
นะครับเพราะว่าช่วงที่เรายังไม่ใช้งานเป็นชั่วโมงหนึ่งเนี่ยอาจจะ
อืม
กินกระแสไปเหมือนกับเราคุย
คือมันกินกระแสไปหมดแล้วแหละ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการเช็คเนี่ยนะครับว่าเครื่องมีการช็อตหรือไม่ช็อตเนี่ย
ครับ
ในเบื้องต้นอาจจะใช้มัลติมิเตอร์ก็ได้
ครับ
หรือจะใช้ supply ก็ได้ในการตรวจเช็ค
อืม นะครับ
นะครับ
คือนี่แหละฮะ อุปกรณ์หลักๆที่ชาวซ่อมมือถือต้องมีนะครับนี่
ครับ
มัลติมิเตอร์
ครับ
นะครับต้องมี
ในการในการเช็คเนี่ยนะครับถ้าเป็นมัลติมิเตอร์
นะฮะ ครับ
ถ้าเป็นมัลติมิเตอร์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งมิเตอร์ที่ R คูณหนึ่ง
ครับ R
แล้วอ่า
คูณหนึ่ง
ไม่ต้องอ่านค่าครับ ง่ายมาก
ไม่ต้องอ่านค่าเลยนะฮะ
ไม่ต้องอ่านค่าครับเราสามารถดูได้ว่า
อันนี้ผมตั้งที่ R คูณหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผม อ่านะครับ แกะฝาหลังออกเครื่องมานะครับแล้วถอดแบตเตอรี่ออก
อ่าคูณหนึ่งนะฮะแกะฝาหลัง
นะครับ แล้วดูที่แบตนะครับว่ามีเครื่องมีขั้วบวกขั้วลบจำได้ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วก็วัดไปที่ขั้วบวกลบของ ที่เครื่องเลยครับ
ครับผมอ่าสมมติตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะฮะ
ครับผม ครับ
อุปกรณ์เราบนโต๊ะจะเยอะนิดนึงนะครับ
ครับ
อันนี้อ้าว
ครับ
วางไปนะครับ
ปึ๊บแล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์เนี่ยครับ
ครับผม
ทำการวัดที่ขั้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางเทียบดูนะครับ
ครับ ครับ
ขั้วบวกขั้วลบเห็นไหมฮะ จะตั้งคูณหนึ่งนะครับ
ครับ
ดูเข็มอย่างเดียวนะครับ
ครับ
จิ้มไปเลยครับบวกลบนี้นะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นใช่ไหมครับ
คือเข็มกระดิกครับ
เข็มขึ้นนะครับปกติก็ขึ้นอย่างนี้แหละครับ
ครับ
แล้วลองกลับขั้วของเข็มมิเตอร์ลงนะครับ แล้ววัดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดูเข็มครับ ขึ้นไหมครับ
นิ่งครับ
นิ่งครับ
ครับ
ถ้าขึ้นถ้าเป็นกรณีอย่างนี้แสดงว่าเครื่องไม่ช็อต
อื
แต่ถ้าเครื่องไหนก็ตามที่มีอาการกินแบต
ม ครับ
หรือจะส่งผลต่อการทำให้แบตเตอรี่อยู่ได้ไม่นานเนี่ยพอวัดกับขั้วอีกครั้งนึงเนี่ยเข็มมิเตอร์จะขึ้น
อืม คือไม่ว่าจะวัดตรงขั้วหรือว่าสลับขั้วแบบเนี้ย จะขึ้นหมดเลยทุกครั้งเลย
ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าเครื่องดีๆนะครับก็จะวัดขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้ง
ครับผม
นะครับลองอีกสักเครื่องก็ได้ครับอย่างเครื่องเก่าๆอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ถอดแบตออกครับ ติดไว้ก็ได้ครับ
นี่มีซิมด้วยนะฮะ
นะครับ นะขั้วบวกลบก็อยู่ซ้ายขวานะครับเราไม่ต้องดูขั้วก็ได้ครับเราก็วัดไปเลยลองวัดเลยครับเหมือนเดิมครับวัด
ครับ ครับ
วัดที่ขั้วของแบตเตอรี่นะครับของเครื่องนะครับ จิ้มเลยครับ ขึ้นไหมครับ เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้นครับอันนี้ไม่ขึ้น
ครับกลับขั้วครับกลับขั้วของเข็มมิเตอร์นะครับ
ครับ
แล้ววัดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วลองจิ้มดูอ่า
ขึ้นครับ
ขึ้นครับอย่างนี้คือเรียกเครื่องไม่ช็อต
อืม
นะเครื่องเครื่องไม่ช็อตคือเครื่องทำงานปกติ
อืม เครื่อง เครื่องดีอันนี้
เครื่องดีครับ
ครับ
คือเครื่องนี้จะไม่มีการเรื่องของการที่กินแบตหรือทำให้เครื่องดับนะครับ
ครับผม อืม แต่อย่างอื่นนี่เสียหมดนะไม่มี
ครับ ดีอย่างเดียวครับ
ครับ
อ่าอันนี้คือวิธีการเช็คง่ายๆในเบื้องต้นคือใช้มัลติมิเตอร์ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเครื่อง
ครับผม
supply นะครับแต่กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วยังไม่หาย
อืม ครับ
เครื่องก็ไม่ช็อตอ่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของอ่าภาคส่งมีปัญหาเรื่องของภาคส่ง
ครับ อืม
คือภาคส่งเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆการส่งของอ่าระดับของสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเขาจะมีเป็นรีวิวของช่องสัญญาณ
ครับ
นะครับแสดงว่าอาการนี้อาจจะเกิดจากตัวภาคส่งหรือตัวตัวหัวใจหลักของภาคส่งก็คือตัว พี เอ เนี่ยทำงานผิดปกติคือส่งอาจจะส่งกำลังแรงมากกว่าปกติ
ครับ อืม
ทำให้เกินกินพลังงานมากขึ้น
ครับ
นะหรือตัว พี เอ อาจจะมีปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องแบบนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของ
อืม
พี เอ
ครับผม
ถ้าถ้าเกิดว่าแบตหมดเร็วนะครับเร็วเลยที่เครื่องไม่ช็อต
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีมิเตอร์อย่างนี้นะครับหรืออาจจะลองใช้
ครับ
supply ป้อนดูเช็คว่าการเครื่องช็อตไม่ช็อตเราก็ทำได้นะครับ
ครับ ลองดูสิครับผม
ลองดูนะครับ
ครับผม อ่ะ สมมุติว่าเราไม่มี เอ่อ มัลติมิเตอร์นะฮะเอาออกซะ
ครับ ก็ใช้ power supply ป้อนเข้าไปเหมือนกันนะครับก่อนอื่นก่อนจะป้อนไฟเข้าไปในเครื่องนะครับให้ทำการตั้งตั้งแรงดันไฟก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สามจุดแปด โวลต์นะครับ
สามจุดแปด อย่าลืมนะครับ สามจุดแปด ครับ
ไม่เกินสี่โวลต์
ไม่เกินสี่
นะครับ
นะครับ
พยายามอย่าให้เกินนะครับอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ
ครับ
ดูขั้วนะครับแดงเป็นบวกดำเป็นลบนะครับ
อาจารย์วางตัวนี้ก็ได้ครับ วางตรงนี้เลยฮะ สายถึงเนาะ สายถึงนะครับ
ถึงครับ
วางไว้เลยครับ อย่างอันนี้ก็คือเอ่อสไตล์ของโนเกียก็จะเป็นเป็นตัวหนีบ
เป็นตัวหนีบครับ
ครับ
จริงๆเราใช้ตัวพอดีสายชุดนี้เขาจะให้มาสองแบบใช้แบบนี้ก็ได้
ครับ
แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้จะเป็นขอเกาะ
อืม
นะครับเกาะไปเลยครับ
ได้เหมือนกัน
ครับ จำได้ไหมครับ supply ของเราเนี่ยเป็นมีระบบ protect
ครับ
คือถ้าเราจ่ายกับผิดขั้วมันจะตัด
ตัดเลย
ครับ
ไม่ไม่ปล่อยไฟมานะฮะ
อ่าถ้าจ่ายไปปุ๊บแล้วขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเราจ่ายผิดครับ
อ่า ครับ มีเสียงร้องเตือนแบบนี้นะฮะ
ถ้าเราเตือนเราแสดงว่าเราอาจจะจ่ายผิด
ไฟจะตัดเป็นศูนย์เลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นนะฮะ
ใช่ครับ ลองจ่ายกลับใหม่ครับจ่ายอีกครั้งครับบวกอยู่นี่นะครับ ลบอยู่นี่ครับจ่ายอีกทีครับ จ่ายทุกขั้วครับเครื่องไม่ร้อง
ครับ เครื่องไม่ร้อง
เข็มกระแสก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับ
ครับแต่ถ้าเกิดว่าเครื่องนะครับมีการช็อตนะช็อตช็อตน้อยๆเนี่ยครับก็ถ้าจ่ายถูกขั้วเข็มมิเตอร์ตรงนี้นะครับเข็มของแอมมิเตอร์ก็จะขึ้นนิดๆแสดงว่าเครื่องอะช็อต
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าขึ้นช็อตนิดๆเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเราสามารถแกะเอาเฉพาะตัวบอร์ดบอร์ดอย่างนี้นะครับแกะเอาให้แต่บอร์ดอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
เอาไปล้างทำความสะอาด
อืม ครับ
อาจจะหายได้นะครับ
อาจจะหายได้
อาจจะหายนะครับ
ทั้งทั้งที่มันช็อตนะฮะ
ครับ มันช็อตนี่นะครับแต่ล้างทำความสะอาดแล้วไปอ่าแต่แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องไล่ความชื้นจากบอร์ดออกให้หมด
อืม ครับ
นะฮะอาจจะใช้เป็นเครื่องของเครื่องเป่าลมร้อนอย่างนี้นะครับ
ครับ
เป่าไล่ความชื้นออกเพราะเราใช้น้ำล้างหรือจะใช้
อืม ครับ
solvent ล้างก็แล้วแต่
ครับ
นะครับเป็นน้ำยาอะไรกับที่เป็นน้ำเนี่ยนะครับ ถ้ามีความชื้นเนี่ยในบอร์ดเนี่ยห้ามเอาไปจ่ายไฟ
อืม
มีโอกาสเลยนะครับที่มันจะช็อต
ครับ
เพราะนั้นต้องไล่ความชื้นออกให้หมดแล้วก็ทดลองจ่ายไฟบางทีก็หายนะครับ
อืม ครับอืม
นะครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันวุ่นวายเยอะแยะเลย
ครับผม
นะครับผม
แต่เครื่องนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเราจ่ายแบบถูกขั้ว
ครับ ครับ
แล้วเครื่องตัด มีการร้องตัดเหมือนเราจ่ายผิดขั้วเมื่อสักครู่นี้
อืม ครับ
แสดงว่าเครื่องเราช็อตมาก
อืม
มันจะเป็นตัวบอก
คือยังไงคือยังยังไงก็แล้วแต่ test สองครั้ง ยังไงก็ต้องสองครั้งคือ
ครับ
หนึ่งตรงขั้วสองสลับขั้ว
ครับ
จะรู้เลย
ก็รู้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดการใช้
ฮะ
supply เนี่ยไม่ต้องจ่ายสลับขั้วก็ได้
อืม
ก็จ่ายแบบถูกขั้วได้เลยครับแล้วก็ดูเข็มกระแสแล้วดูอาการของตัว
ครับ
supply
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้น
บางคนงงนะครับอาจารย์จำขั้วไม่ได้ ลอง
ก็จ่ายก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดจำขั้วไม่ได้ดูจากแบตเตอรี่ก็ได้
อืม
คือเราจริงเรามีแบตเตอรี่นะครับเนี่ยเป็นตัวดูอยู่แล้วว่าขั้วไหนคือบวกคือลบ
ครับ ครับอืม
แต่บางกรณีอย่างเครื่องนี้นะครับอย่างเครื่องนี้ นะครับถ้าดูที่ตัวแบตเนี่ยไม่มีขั้วบอก
ครับ ครับ อ่าอย่างตัวนี้
นะถ้ายังไม่มีขั้วบอกหนีบไปเลยครับใช้เครื่องนี้หนีบได้เลยครับ
ครับอืม
แต่ supply ต้องระวังนิดนึงครับ supply เนี่ย ลักษณะการ protect มีมีหลายแบบ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องจีนเนี่ยทั่วไปเนี่ยที่เราขายตามเสือป่าหรือบ้านหม้อเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยคือเหมือนกันคือเมื่อมีการลัดวงจรมันจะตัดการจ่ายไฟให้เป็นศูนย์โวลต์
ครับ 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 อืม
นะครับแต่ต้องระวังนะครับเจอเครื่องที่ประกอบในไทย
ครับ
ไม่มี protect ครับ
อ๋อ นี่แสดงว่าไอ้ตัว supply เนี่ยเครื่องจีนน่าจะดีกว่าเครื่องไทย
ก็ดีกว่าครับแต่เครื่องไทยก็คือต้องดูนะมันมีหลายเกรด
อืม
ต้องดูว่ามีการ protect ไหม
ครับ
นะครับ protect มีหลายแบบ
ครับ
มีการตัดไฟมีบางคือบางเครื่องลดกระแส นะแต่บางเครื่องไม่มี
อืม อืม
พวกเครื่องที่ไม่มีนั้นต้องระวังให้ดี
ครับผม
นะครับว่าถ้าจ่ายผิดขั้วบางทีนะเครื่องควันขึ้นเลยนะครับ
อ
มีนะครับ
ืม ครับ
คือซื้อ supply มาแต่ไม่ได้ไม่ได้ทันดูว่ามันมี protect ไหมจ่ายผิดขั้วนิดเดียวนะครับมันจ่ายกระแสไม่ใส่มันจ่ายออกมาหมด
ครับ ครับ ครับ
เครื่องพัง
สำคัญคือเวลาเราไปซื้อถามถามตรงๆเลย
ครับ
นะฮะ ตัวนี้มันมีป้องกันในตัวของตัดไฟไหมเวลาจ่ายไฟเกิน
ครับ ใช่ครับ
อืม หรือว่าเวลาสลับขั้วแบบนี้มันจะตัดไฟไหม
ครับ
ประมาณนี้
ต้องระวังนะครับเพราะว่าเคยมีซื้อมาแล้วเห็นว่ามันถูก
นะครับ ครับ
นะครับสมัยก่อนอาจจะถูกแต่เดี๋ยวนี้ ต้องระวังพอซื้อถูกจริงอยู่แต่บางทีไม่มี protect
อืม
นะครับแต่ยี่ห้อดีๆเนี่ยอย่างตัวที่เราซื้อมาเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดร้อย เครื่องนี้นะครับ
ครับครับ
ถ้าเกิดของญี่ปุ่น นะครับญี่ปุ่นเนี่ยเครื่องหนึ่ง ห้าพัน กว่าบาท
โอ้โห หลายเท่าเลยนะฮะ
หลายเท่าเลยครับ
โอ้โห แพงกันเยอะเลยนะครับ
ราคาต่างกันเยอะนะครับ
แล้วการใช้งานเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
protect กันเพียงแต่ว่าลักษณะของไฟที่ออกค่าค่าแรงไฟที่ออกเนี่ยจะเสถียรกว่านิ่งกว่า เพียงแต่ว่าเราไม่ใช่เป็นห้องทดลองเราก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้
อืม
supply ที่
ไฟเสถียรสักสักขนาดนั้นไม่ต้องนะครับ
ไม่จำเป็นครับ
ใช้กับมือถือธรรมดาแบบนี้ก็ประมาณ
ใช่ครับ
เจ็ดแปดร้อย นี่แหละผมว่ากำลังดีนะ
ครับผม
นะครับผมนะครับอ้าวต่อไปครับ
อ่า อีกกรณีนึงคือนะครับถ้าเกิดเครื่องมันช็อตเนี่ยถ้าล้างไม่หายยังไงเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่าอาจจะต้องมาดูในวงจรนะครับโดยทั่วไปเนี่ยอาการที่กินแบต
ครับ
นะครับอาจจะเกิดจากเนี่ยนะครับลักษณะของตัว พี เอ พี เอ เสีย
ครับ
นะครับถ้าใครเคยเอาไปซ่อมตามร้านนะครับแล้วเขาบอกว่า
ครับ
พี เอ เสีย พี เอ เสียเนี่ย
อืม
นะครับก็คือตัวนี้ครับ
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องนี้อันนี้รุ่นสามพันหนึ่งนะครับ
ครับ
ตัว พี เอ ก็คือยานะครับก็คือตัวนี้ครับ นี่คือ พี เอ
ครับ
นะครับที่ พี เอ เสียเนี่ยนะครับถ้าถ้าเป็นการช็อตเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเป็นช่างนะครับมือใหม่เนี่ยอาจจะในเบื้องต้นก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเลยนะครับ
ครับ
ก็ใช้ไอ hot air นี่นะครับ
อย่าเพิ่งอย่า
เป่าย้ำ
คืออย่าเพิ่งเปลี่ยน
ลองเป่าย้ำดู
อ๋อ นะครับ ตัวนี้
ครับ แต่ โดยทั่วไปถ้าคือถ้าเป็นการช็อตเนี่ยนะครับ
มันคือตัวนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับพี เอ ครับตัวนี้
ตัวนี้นะฮะ
ครับผม
อืม นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น
ครับ
พี เอ นะครับ พี เอ นี่ตัวนี้เห็นอาจารย์บอกว่ามันเป็นตัวของส่งสัญญาณด้วยนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้คือเป็นหัวใจหลักของภาคส่ง
ครับ
ตัวที่กินกระแสมากที่สุดนะครับนอกเหนือจากถ้าเป็นจอจอใหญ่ๆแต่จอเล็กๆอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยกินนะครับตัวที่กินกระแสมาก
อืม ครับ
จังหวะที่การมีการกินกระแสมากคือตัวนี้
ครับ
เมื่อมีการโทรออกหรือมีคนโทรเข้าแล้วเรารับสายเนี่ยตัวนี้ทำงาน
อืม
ตัวนี้มันจะทำงานไม่ตลอดเวลา
ครับ
จะทำงานเมื่อมีการโทร
โทรเข้าโทรออกแค่นั้นเองแต่ว่าจังหวะที่โทรเข้าโทรออกเนี่ยเนี่ยมันกินกระแส
แค่นั้นเอง ใช่ครับ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าตัวนี้มันช็อตเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกับดึงไฟลงกาวตลอดเวลาตัวนี้กินกระแสเยอะเพราะนั้นแบตเลยหมดเร็ว
ครับ คือ ตัวนี้เวลามันช็อตเนี่ยครับอาจารย์คือเวลาที่เราไม่โทรมันจะกินกระแสไหม
ใช่ครับกินเลยครับ
อ๋อคือจะกินกระแสทั้งทั้งที่เราไม่ได้โทรนะ
ถ้ามาถ้าถ้า ครับถ้ามันช็อต
ครับอืม
ถ้าช็อตน้อยๆเนี่ยก็กินกระแส
อืม
ถ้าช็อตมากๆเนี่ย คือปริมาณกระแสมากๆเนี่ยคือเครื่องดับ
อื
เครื่องเปิดไม่ติด
ม ครับผมครั้งแรกเราเปลี่ยน พี เอ เลยหายไหม หรือว่ามีวิธีที่มันง่ายกว่านี้ฮะ
อ๋อ ถ้าวิธีเช็คง่ายๆนะครับ
ฮะ
ถ้าใช้ hot air เป็น
ครับ
ยกออกอุปกรณ์เป็นนะครับ
ฮะ
เป่ายกตัว พี เอ ออก
อืม
แล้วเอามาใส่ supply test กระแสครับ
ครับ
ถ้าก่อนที่ยก พี เอ มันมีการกินกระแส
ครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับ
พอถอดแล้วลอง test กระแสครับ
อืม
กินไหมถ้าไม่กิน จบครับเปลี่ยนตัวใหม่หายแน่นอน
อืมครับ
คือการเช็คเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราอาจไม่จำเป็นต้องมีเครื่องมือแพงมาก
ครับ
นะครับบางอย่างใช้วิธีการง่ายๆคือยกตัวที่เราคิดว่ามันเสีย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมดูว่าบางอย่างก็ต้องอยู่ที่การที่ต้องเข้าใจเรื่องของ block diagram และการไล่วงจรว่าอุปกรณ์แต่ละตัวทำหน้าที่อะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าออกภาคส่งอยู่นี่แล้วตัวภาค พี เอ นะครับตัวนี้ส่วนใหญ่จะต่อกับต่อโดยตรงกับขั้วแบตเตอรี่
ตัวนี้ต่อกับตัวนี้โดยตรงนะฮะ
ครับ คือมันรับไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยไปเลี้ยงโดยตรงนะครับไฟจากแบตเตอรี่นะครับเนี่ยตัวแบตเตอรี่เนี่ยเวลาเราจ่ายไฟเข้าไปในเครื่องอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
นะครับไฟจากแบตเตอรี่จะไปเลี้ยง พี เอ โดยตรง
ครับ
แต่ว่า พี เอ ยังไม่ทำงานยกเว้นจะมีการสั่งงานจากตัวระบบ
ครับครับ
นะครับแต่ที่ถ้าเกิดตัวมันช็อตมันก็เลยดึงไฟลงกาวตลอดเวลาแบต
อืม ครับ ตลอดเวลาโดยที่ยังไม่ทันสั่งการ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแบตเราเราเลยเหมือนกับหมดเร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีก็เลยกลายว่าเอ๊ะกินแบต
คือหัวใจง่ายๆคือจะอธิบายให้ผู้ชมเข้าใจง่ายๆคือปกติแล้วไอ้ตัวของ พี เอ คืออยู่ในภาคของสัญญาณนี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับจะทำงานแล้วก็ดึงแบตเตอรี่มาใช้เนี่ยดึงไฟมาใช้ในในกรณีที่มีการโทรเข้าแล้วก็โทรออกแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่มันช็อตนะฮะมันจะทำงานตลอดเวลาทั้งๆที่มันไม่โทรเข้าโทรออกก็ทำงาน
ใช่ครับ ทำให้เกิดการกินแบต
อืม
กลายว่าเหมือนแบตเสื่อมเปลี่ยนแบตแล้วไม่หาย
ครับ ครับ
แล้วอาการนี้นะครับบางทีเนี่ย ผมจะบอกว่าบางทีคนที่ซื้อแบตและซื้อแบตจีนเนี่ย
ครับ
หรือแบตแท้แล้วแต่แล้วพอมาใช้กับเครื่องตัวเองแล้วเนี่ยถ้าไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะเครื่องนะครับบางทีไปโทษแต่แบต
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไปเปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบตยังไงก็ไม่หาย
อืมต่อไปครับ
ครับทีนี้พอยกเปลี่ยนแล้วถ้าซุปกรณีนี้หายไปนะครับที่มีอันที่ผมเคยบอกว่าถ้าล้างแล้วหายนะที่ล้างหายเพราะอะไรครับก็คือเกิดจากลักษณะของมี
ครับ
ฝุ่น
ครับ
เกิดการเหมือนกับมีการ spark ล้างวงจรภายในวงจรเพราะฉะนั้นการล้างล้างก็ทำให้หายได้
อืม
นะครับ
ล้างเลย
ครับผม
นะครับอย่างการล้างครับอาจารย์ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกครับแต่เคยเกริ่นไปแล้วคือน้ำเปล่าก็ได้
น้ำเปล่าก็ได้สไลด์น้ำเปล่า
สำหรับ ใช่ครับ
ครับอืม
เพราะสไลด์จะล้างสิ่งสกปรกที่เป็นคราบมันฝุ่นละอองได้แต่ถึงมันคือต้องล้างล้างแล้วต้องเป่าให้แห้ง
อืม ครับ อืมแค่นั้นเอง
นะครับครับผม
นะครับผมผมเห็นอาจารย์แกะเครื่องนี้เครื่องนี้ได้ใช้ด้วยไหมฮะอันนี้
อ๋ออันนี้แกะให้ดูเฉยๆครับว่าเดี๋ยวจะมาดูอาการต่อไปคืออย่างกรณีอย่างเครื่องนี้
ครับ ฮะ
นะครับ ถ้าเปิดไม่ติด
เครื่องนี้ครับอ่ามาเลยครับ
ครับ อันนี้เป็นกรณีสไลด์เห็นไหมฮะสไลด์เนี่ยจะมีสายแพรเห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้ผมแกะไว้ให้ดูนะครับสไลด์เนี่ยจะมีกรณีสายแพรเห็นไหมตัวปุ่มกดหรือปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยจะอยู่ด้านบน
ครับ
เหมือนกันหมด
ครับ
นะครับไม่อยู่ด้านบนนี้ก็อยู่ด้านหัวเครื่องเป็นสวิตช์เปิดเครื่อง
ครับ
แล้วมีจอภาพแล้วปุ่มกดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีสายแพรเนี่ยในลักษณะสายแพร
ครับ
ต่อเข้ากับแผ่นบอร์ด
ครับ
ทีนี้สมมติว่าเปิดเครื่องไม่ติด
ครับ
นะกรณีเครื่องเครื่องแบบนี้นะครับที่เป็นสไลด์เนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่แพร
อื
นะเดี๋ยวกรณีนี้เห็นว่าแพรเนี่ยขาดที่เห็นเลยครับ
ม ครับ
เนี่ยครับ
ตรงไหนคือขาดครับอาจารย์ครับ
นี่ครับเห็นแพรขาดไหมครับ
อ๋อตรงนี้ฮะ คุณผู้ชมครับ
ครับผม
อาจารย์ผมขออนุญาตครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่
เห็นไหมครับ
นะฮะ ตรงนี้เอง มันจะขาดขาดตรงนี้นะ ผมเขี่ยให้ดูนี่เลย
ครับ
นี่ ตรงนี้เลย
ครับ
นะครับ ปึ๊ด เปิดนิดนึงครับ โห มุมนี้นะฮะ อาจ อาจจะเห็นชัดนิดนึง อ่า เห็นไม่ชัด นี่ นะครับ ตรงนี้คือขาดแล้ว
ครับ
นะครับผม คือการขาดนี่มันน่ามาจากสาเหตุอะไรฮะตกหล่นกระแทกธรรมดา
อันนี้ ก็
สไลด์ไปสไลด์มาขาดเอง
สไลด์ไปสไลด์มาก็ขาด
ครับ
เพราะนั้นถ้าเครื่องรุ่นสไลด์นะครับ
ฮะ
ในปัญหาหลักเลยก็คือเรื่องของแพ
อืม
ถ้าแพขาดเปิดไม่ติด
ครับ
ถ้าเปิดไม่ติดจะตกใจครับ
ครับ
ถ้าแกะเครื่องเป็นสายแพเนี่ยนะครับราคาก็ไม่แพงตั้งแต่ราคาตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปถึงร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทแล้วแต่รุ่น
อืม ครับ ไม่แพง
ไม่แพงครับ
ผมกลัวจะมาแพงตอนที่แกะเครื่องสไลด์นี่มันแกะยากกันจะมาแพงตัวอื่นนี่แหละฮะ
นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าบางทีช่างเขาคิดค่าค่าฝีมือนะครับที่เขาเปลี่ยนแพหรือคิดแพงเนี่ยคือตัวอุปกรณ์อาจจะไม่แพง
อืม ครับ ครับ
แต่อีกสำคัญก็คือเขา
การแกะเครื่องนี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าเราก็เรียนการแกะเครื่องมาแล้วก็ไม่ยากสักเท่าไหร่
เพราะ ครับ ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
ครับอืม
ครับ และอย่างคู่มือต่างๆในนี้เดี๋ยวนี้มีให้มีให้เราโหลด
ครับ
เพราะฉะนั้นบางอย่างถ้าเกิดเราคิดว่าเราพอเราทำได้นะครับลองลองดู
ครับ
ซ่อมปัญหาง่ายๆพวกนี้น่าลองทำดู
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของพวกนี้นะครับเป็นเป็นเครื่องอย่างอ่าอย่างเงี้ยเจ็ดหกอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ถ้าเปิดไม่ติดนะครับถ้าเปิดไม่ติด
ครับ
เปิดไม่ติดนะครับอาการหนักเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้คือกินแบต
ครับ
แต่ถ้าเปิดไม่ติดนะครับหนึ่งดูดูเรื่องของแบตเตอรี่
ครับ
สำคัญคือแบตเตอรี่ต่อมาก็คือครับสังเกตไหมครับมันจะเป็น contact ระหว่างแบตเตอรี่กับตัวเครื่องเป็นเขี้ยวเห็นไหมครับ
ครับ ครับ นี่เป็นเขี้ยวนะครับคุณผู้ชมครับนี่แบบนี้
เป็นเขี้ยวครับ ครับผม
นะฮะ เป็นเขี้ยว
คืออันเนี้ยเราใส่กดบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเขี้ยวเนี่ยสังเกตดูมันได้ระดับเท่ากันสามอันไหม
ครับอืม
บางทีมันมีอันบางอันจะจมลงไป
มันหายไป
ครับ
สมมติว่าอันนี้มันหายไป สมมติว่าอันนี้อ่ะตรงกลางก็ได้
มันไม่ได้หายนะครับแต่ว่า
มันบุบเข้าไป
บุกเข้าไป
บุบเข้าไป อันนี้อ่ะมันบุบเข้าไปปุ๊บตรงนี้นะครับ
ปึ๊บ งัดออกครับ
มันคือมันไม่สัมผัสกันนั่นเอง ไม่สัมผัสกับตัวแค่นี้กับตัวของแบตเตอรี่ตรงนี้แค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ นี่
อีกกรณีหนึ่งคือซื้อซื้อแบตซื้อแบตจีนมา
ครับ
แล้วบางทีไซส์หรือ body เนี่ยเขาไม่ได้มาตรฐานพอใส่แล้วมันจะหลวม
อืม มันไม่ถึง
ใช่ครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีหลายๆเครื่องที่ช่างแก้ปัญหาง่ายๆคือเอาสกอตเทปแปะตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
เทปกาวโฟมเนี่ยให้มันหนาหน่อยแล้วก็กดเข้าไป
อ๋อ
ใช้ได้แล้วครับ
นะครับ ผมเห็นบางคนที่เทปกาวโฟมเนี่ย ผมเห็นมาจากในเขาเรียกอะไรนะ เวลาเราซื้อ ซื้อหน้ากากมาเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีทุกนี้ติดมาด้วยอันนั้นไอ้นี่มาเอามาแปะเสริมด้านท้ายได้
ครับ ได้ครับ
บางคนผมยัดยัดกระดาษเข้าไป
ก็ได้ก็ได้ครับแต่ว่ามันก็คือถ้าเกิดต้องมีการเปลี่ยนซิมถ้าเรามีถอดซิมเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกบ่อยๆหรือยังไงแล้วแต่มันก็จะหลุด
อ๋อ
ถ้าให้มันดูดีหน่อยก็เป็นเทปโฟมเรื่องที่คนบางคนก็เอากระดาษยัดเข้าไป
ครับอืม
อาการอย่างนี้บางทีไม่เกิดจากแบต
ครับ
แต่เปิดจากเขี้ยวนี่แหละครับ
ครับ
บางทีแบตก็เดิมๆเนี่ยแต่อยู่ก็เป็นเป็นเพราะอะไรถ้าเขี้ยวเนี่ยมันจมลงไป
อืม ครับ
นะครับจมลงไปทำให้อ่า มันไม่สัมผัส
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป็นถักคีนอย่างนี้นะครับหรือหาอะไรก็ได้นะครับแล้วงัด
ครับ
นะฮะงัดงัดนิดนึง งัดให้มันออกมานะครับงัดเขี้ยวออกมาอย่างนี้นะครับ
อืม อย่าให้แรงถึงขั้นขาดเลยแล้วกันครับ
โอ้ พอพอพอประมาณนะครับคือถ้ากระชากยังไงก็ไม่เหลือครับ
<laughs> ยังไงก็ขาดนะครับต้องนุ่มนวลนิดนึงนะครับ
ครับต้องนุ่มนวลต้องนุ่มนวลนิดนึงแล้วก็
ฮะ
ที่ต้องระวังที่ห้ามเลยก็คือสำหรับบางคนที่ใช้หัวแรงเป็น
ครับ
มันไม่ถึงเอาตะกั่วบัดกรีต่อเลยครับมีครับ
ฮะ อ๋อเสียไหม
ตะกั่วอย่างเงี้ยครับแล้วก็บัดกรีต่อพอต่อปุ๊บขามันจะยาวขึ้นอ่า
ครับเชื่อมเชื่อมให้มันยาวใช่
อ่าใช้ได้แป๊บเดียวครับ
ครับ
แล้วก็จะเริ่มมีปัญหาเพราะตะกั่วเนี่ยพอโยนอากาศมากมันจะเป็นออกไซด์
อืม
มันจะกลายเป็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นฉนวนมันก็ไม่แตะเหมือนเดิม
อืม ครับ อืม
เพราะสังเกตดูจุดสัมผัสต่างๆของในวงจรเห็นไหมเขาจะเป็น นะฮะจุดสัมผัสที่เป็นโลหะ
ครับ
ธรรมดาไม่มีอะไรเคลือบเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปบัดกรีเด็ดขาด
อื
นะครับ
มนะฮะที่จริงแล้วอย่างไอ้พวกจุดสัมผัสต่างๆแบบนี้คือถ้าเกิดมันดำๆสกปรกแบบนี้นะฮะ
ครับ
ที่อาจารย์บอกว่าเอายางลบมาลบทำความสะอาดได้
ครับผม
จะทำให้สัมผัสแล้วมันดีขึ้น
ใช่ครับ
อืม
อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเปิดไม่ได้จริงๆต้องดูว่ารุ่นนั้นเป็นแบบไหนนะอย่างกรณีเครื่องรุ่นรุ่นนี้นะครับก็คือมีสวิตช์เปิดเครื่องข้างบน
ครับ ครับ
นะฮะก็คือสวิตช์เป็นแบบนี้ครับแบบเครื่องนี้เลยเนี่ยนะเป็นสวิตช์กด
ครับ
นะครับนะฮะกดอย่างนี้เลยครับ
ครับจริงๆแล้วมันแค่เป็นปุ่มปุ่มยาง
ครับแต่ข้างในก็คือตัวสวิตช์แบบนี้ครับ
นี่นะฮะคือปุ่มยางแบบนี้ปุ่มยางก่อนถึงสวิตช์แบบนี้
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ แบบนี้ครับ อ่าอาจารย์จะถือนิดนึงครับ นิดนึงครับเอาละฮะ สวิตช์แบบนี้เองครับ
ครับ
นี่มีสวิตช์แบบนี้เองคือปุ่มยางจะปุ่มยางแบบนี้จะลงไปสัมผัสกับตัวสวิตช์แบบนี้
ครับ
นะครับบางทีมันไม่ถึงกันนี้แหละฮะอาจารย์ครับ
อ๋อ สวิตช์เคลือบตายครับสวิตช์ด้านหรือว่าสวิตช์สกปรก
อ๋อ
สกปรกเนี่ยเอาเป็นสเตคีนที่เป็นแต่อย่าเอาเป็นน้ำยาล้างคอนแทคนะครับ
ครับครับ
ต้องเป็นพวกน้ำยาล้างหัวเทปเพราะมันจะไม่มัน
อืม อืม
ถ้าเป็นสเตคีนที่เป็นน้ำยาล้างพวกหล่อลื่นต่างๆบางทีมันมีน้ำมัน
อืม
น้ำมันก็ไม่ดีเพราะบางทีมันจะทำให้บอดสกปรก
ครับครับ
นะครับให้เป็นล้างพวกล้างหัวเทปมันจะเป็นเหมือนน้ำธรรมดาแล้วมันจะระเหย
ครับ
หรือใช้เป็น solvent หยอดแล้วก็กดสวิตช์ย้ำไปนานๆก็ได้ครับ
อืม
ครับแต่ถ้าเสียนี่ก็คือต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนสวิตช์ตัวเดียวครับ
ครับ ครับ แค่นั้นเอง
แค่ตัวเดียวครับสวิตช์ตัวหนึ่ง อย่างอย่างอย่างแพงก็สิบบาท
สิบบาทที่ถือว่าแพงแล้ว
ครับ
กับการซ่อม <laughs> นะครับ
สิบบาทสิบห้าบาทครับ
ครับผม
นะครับดูเบื้องต้นง่ายๆครับแค่นี้ก่อน
นะครับและนี่ก็เป็น อีก หลาย ๆ อาการแล้วกันครับ ที่บอกว่าคุณผู้ชมนั้นอาจประสบปัญหาเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ นี่คืออาจารย์สิงห์ชัยก็ยกตัวอย่างมาให้กับเราดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการแบตเตอรี่ที่เราบอกว่าโทรคุยไปคุยมาแล้วโอ้ทำไมมันดับโทรศัพท์เราดับ จริงแล้วอาจเป็นแค่ปุ่มเขี้ยวธรรมดาไม่สัมผัสแค่นั้นเอง
ครับ
เครื่องกินกระแสอะไรแบบนี้
ครับผม
นะครับ เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ ซึ่งใครก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ เป็นการเริ่มต้นที่จะเป็นช่างที่ดี คือการเช็คอาการแบบเบื้องต้นนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณอาจารย์สิงห์ชัยมากๆครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ
ก่อนจากกันในวันนี้ครับภาษามือถือครับ วันนี้ขอนำเสนอคำว่าทัชสกรีนครับอ่าชื่อนี้คุ้นๆอีกแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ครับในช่วงภาษามือถือครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการคลินิกโฟนได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมและอาจารย์สิงห์ชัยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ภาษามือถือ ทัชสกรีนหรือจอสัมผัส คือจอที่มีสภาพไวต่อการสัมผัส เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้จำหรือรับคำสั่งได้ด้วยวิธีสัมผัส ส่วนประกอบหลักๆของทัชสกรีนประกอบด้วย ส่วนของเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ตรวจจับการสัมผัสลงบนแผงควบคุม ที่ทำหน้าที่รับสัญญาณจากเซ็นเซอร์มาประมวลผล เป็นพิกัดที่มีการสัมผัสสุดท้าย และส่วนซอฟต์แวร์ driver ซึ่งเป็นโปรแกรมในการทำหน้าที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ทัชสกรีนกับระบบปฏิบัติการ เพื่อทำให้ทัชสกรีนเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานเสมือนอย่างกับเป็นเมาส์ ดังนั้นแอปพลิเคชันต่างๆที่พัฒนาโดยใช้เมาส์เป็นอินเทอร์เฟซจะสามารถนำมาใช้กับทัชสกรีนได้ทันทีโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มค่ะ